สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับขาดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้แนวทางดับหน่วยล่างนะครับเป็นแค่แนวทางนะเป็นสูตรที่ใช้คำนวณหน่วยบนหน่วยบนหน่วยบนสิบล่างสิบล่างหนึ่งคงที่หน่วยบนหน่วยบนหน่วยบนสิบล่างสิบล่างหนึ่งคงที่นะครับสามบวกสามเป็นเก้านะครับเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบนะครับก็คือสิบก็คือศูนย์นี่แหละนะครับทีนี้เอาแปดบวกแปดเท่ากับสิบหกได้หกเป็นเลขดับนะครับมาที่เลขหนึ่งหลักหน่วยล่างสิบหกกรกฎาคมหกเจ็ดนะครับ หกดับอยู่นะครับมาที่หนึ่งนะหกดับอยู่ในส่วนของสิบหกกรกฎาคมมาดูหนึ่งสิงหานะครับหก หก หกบวกสองบวกสองนะครับก็จะเป็นบวกหนึ่งเพิ่มเติมนะครับหก สาม สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบนะครับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามนะครับนับแบบนี้เลยนะครับ ได้สามเป็นเลขดับในส่วนของเลข หน่วยล่างนะครับสอง สามเป็นเลขดับหน่วยล่างในส่วนของหนึ่งสิงหาหกเจ็ดนะครับตรงนี้ก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ